สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า Wi-Fi ให้กับบอร์ดควบคุมตู้ล้างรถหยอดเหรียญครับ โดยตัวบอร์ดนี้จะสามารถเชื่อมต่อระบบเครือข่ายผ่าน Wi-Fi ได้ แต่จำเป็นจะต้องตั้งค่าในครั้งแรกเสียก่อน สังเกตจากไฟ LED 200 ดวงนี้นะครับ จะติดกระพริบ นั่นหมายความว่าตัวบอร์ดอยู่ในโหมดพร้อมที่จะตั้งค่า การตั้งค่าทำได้โดยสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ที่มี Wi-Fi นะครับ โดยเราค้นหาชื่อ Wi-Fi ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ESP นะครับ โดยแต่ละบอร์ดจะมีรหัสต่อท้ายแตกต่างกันไปนะครับ เมื่อเราเลือกที่ Wi-Fi ของ ESP แล้ว โดยค่าเริ่มต้น Password จะเป็น 123456789 0 นะครับ เรียบร้อยแล้วเรากดเข้าร่วม เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยจะเข้าไปสู่ web service ของตัวบอร์ดนะครับ โดยเราเข้าไปตั้งค่าที่เมนูนะครับ เลือก Config New AP ตัวบอร์ดจะทำการค้นหา Access Point ที่มีอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับ เราสามารถจะป้อนค่า SSID ได้เอง หรือจะเลือกจากที่ตัวบอร์ดค้นหามาก็ได้นะครับ โดยของผมจะใช้ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะครับ จากนั้นกด apply ครับเมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ตัวหน้าเว็บเพจจะโชว์ IP ที่รับมานะครับ แล้วก็ชื่อ SSID ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ ก็ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นให้ทำการ reboot บอร์ดหรือกด reset ก็ได้นะครับ ที่ปุ่มนี้สังเกตไฟ LED 200 นะครับ จะติดสว่างนะครับหมายความว่าตอนนี้ตัวบอร์ดเข้าสู่โหมด device ที่จะไปเชื่อมต่อกับ Access Point ที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีที่ต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อหรือว่าเปลี่ยน Access Point ตัวใหม่นะครับ ให้กดปุ่ม Reset การตั้งค่าที่ปุ่มนี้นะครับ กดจนกว่า LED 200 จะดับไปนะครับ แล้ว พอตัว ชิปบูตขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นติดกระพริบก็หมายความว่าเราพร้อมที่จะตั้งค่าใหม่ตามขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้แล้วครับ ขั้นตอนในการตั้งค่าและยกเลิกการตั้งค่า ก็มีเท่านี้ครับ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณนะครับ